รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เพราะเรื่องการเกษตร ต้องทำให้รู้ ต้องดูให้เป็น และนี่คือ เกษตรไทยไอดอล
สวัสดีครับพบกับรายการเกษตรไทยไอดอล เกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้นะครับเขาเลี้ยงเป็ดไข่จากเป็ดที่อยู่ในทุ่งก็เอามาอยู่ในโรงเรือนมีวิธีการบริหารการจัดการที่ดีบำรุงแม่เป็ดอย่างดีทำให้ได้ไข่เป็ดคุณภาพดีขายมาเกือบสองปีมีกำไรทุกวันทุกวันวันละเป็นหมื่น ถ้าอยากรู้ว่าเขาทำได้อย่างไรอย่ารอช้าครับมาถึงที่นี่แล้วก็ไปดูกันเลย
เป็ดมันให้ผลตอบแทนระยะยาวเลี้ยงเป็ดจะต้องดูแลเอาใจใส่มีการบำรุงให้วัคซีนตามกำหนดและอีกอย่างหนึ่งคือการหาตลาดควบคู่กันไปคุณภาพของตัวเป็ดดีของกากีคัมเบลดีทุกอย่างจะสมบูรณ์และลงตัวที่สุด
วันนี้บุกฟาร์มเป็ดไข่กากีแคมเบลของเกษตรไทยไอดอลของเราพี่เอธานี ทรัพย์มูลบนทำเลสวยๆอย่างนี้ก็เอาพี่เอมานั่งคุยกันก่อนละครับ
ก่อนที่จะเริ่มเลี้ยงเป็ดนี่พี่ทำอะไรมาก่อนฮะ
เลี้ยงไก่เนื้อ
เอาแล้วมันเป็นเป็ดได้ไงพี่
การพักร้าวของไก่เนื้อต่อปีต่อรอบมันช้าการพักร้าวของบริษัทก็บังคับมาเลยว่ายี่สิบเอ็ดวัน
ฮะ ฮะ
แต่ว่าบริษัทที่จะลงไก่ให้เราเขายืดการลงบางทีพักร้าวถึงสองเดือนปีหนึ่งได้สี่รุ่น
ฮะ มันก็ฟันหลอไปเลยฮะ
ใช่
แหว่งไปเลย
ใช่
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเป็ด
ใช่
แล้วเป็ดเขาพักกันกี่วันยังไงฮะ
เป็ดไม่มีพัก
ไม่ไม่พักเลยเหรอ
ไม่มีพักเป็ดที่อายุสิบเจ็ด สิบแปดเดือนที่เราปลดใช่ไหมฮะก็ทำความสะอาดพักร้าวแล้วมันขึ้นอยู่กับเราแต่ว่าเป็ดแต่ละร้าวก็ยังมีหนุนอยู่ผมไม่ได้ลงเป็ดพร้อมกัน
ฮะ อ๋อ อืม เอาพี่ก็จะเวียน
เวียนใช่สามเดือนปลดสามเดือนจะมีเป็ดปลดออก
แล้วโรงเรือนกลางน้ำสวยๆอย่างนี้พื้นที่เท่าไรละพี่เอ
เลี้ยงเป็ดตรงเนี้ยพื้นที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
สามสิบห้าไร่
บ่อนี้เลย
ใช่ใช่ขุดล้อมเนื้อที่สามสิบห้าไร่เลย
มีทั้งหมดกี่เล้าฮะ
ห้าล้าว
กี่ตัวฮะ
หมื่นห้าพันตัว
เล้าหนึ่งนี้ประมาณ สามพัน
มันเป็นขนาดร้าวจะดูจากคำนวณของตารางเมตร
ฮะ
ว่าโรงเรือนตารางเมตรหนึ่งผมใส่เป็ดสี่ตัวอ่ามันมี
ฮะฮะ
สองพันห้าร้อย
ฮะ
สามพัน สามพันห้าร้อย สี่พัน ร้าวหนึ่ง
ฮะ
ผมลงเดือนหนึ่งอีกสามเดือนผมลงร้าวสอง
ฮะ
อีกหกเดือนลงร้าวสาม
อ๋อ ก็มีทั้งปี
ใช่จะวน
แม่เห็นเจ้าเป็ดเขาดำผุดดำว่ายสบายสบายอยากรู้จริงๆพี่เอเขาจัดสรรพื้นที่โรงเรือนกันยังไง
แต่ละโรงเรือนของพี่เนี่ยมีการแบ่งโซนกันยังไงฮะ
สมมติโรงเรือนร้อยร้อยตารางเมตร
ครับ
ต้องเป็นห้องไข่อ่ะสามสิบตารางเปอร์เซ็นต์ของ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
เป็นห้องวางไข่
ใช่
ไอโซนที่มีฟางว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 างนั่นนะ
ใช่
โรงเรือนเก่าที่เคยเลี้ยงไก่เนื้อก็แบ่งพื้นที่วางไข่ไว้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นพื้นที่ให้เดินเล่นและกินอาหารล่ะครับถัดไปก็แบ่งพื้นที่เล็กๆไว้ให้ฟิตเนส เอ้ยให้ว่ายน้ำออกกำลังกายสบายอุรากันอย่างนี้ล่ะครับ ถัดจากโรงเรือนเก่าก็เป็นโรงเรือนใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาจะเห็นได้ว่าจัดสรรพื้นที่เป็นสัดส่วนชัดเจนมากยิ่งขึ้นพื้นที่วางไข่ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมและอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เปิดโล่งกว้างเดินเล่นกินอาหารกันอย่างสบายสบายบริเวณพื้นทุกโรงเรือนจะรองตะข่ายให้เป็ดเขาถ่ายมูลลงน้ำได้ยังไงล่ะครับ อากาศร้อนๆแบบนี้บรรดาน้องเป็ดเขาก็ว่ายน้ำกันเพลินๆเลยทีเดียวแต่พอตกบ่ายสามโมงอย่างนี้บรรดาน้องเป็ดเขาก็เริ่มส่งเสียงร้องกันแล้ว
ตอนนี้ที่เสียงร้องระงมของเจ้าเป็ดเนี่ยคือเขาหิวแล้ว
หิวแล้วครับสามโมงได้เวลาอาหารเย็นเขาแล้ว
อย่างโรงเนี่ยฮะเราเนี่ยต้องให้กี่กระสอบยังไง
โซนนี้พักบ่ายนี้เย็นนี้หกกระสอบ
ฮะ ฮะ พี่มันยาวขนาดนี้เนี่ยคือเราก็ต้องเดินแบกแล้วก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไปอย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อไม่เดี๋ยวเรามีเรามีรอก
อ๋อไอชิงช้าอันเนี้ยคือรอก
ใช่เอาอาหารมาใส่แล้วก็เลื่อน
กระสอบหนึ่งกิโล
สามสิบ
หกกระสอบหกสามสิบแปดร้อยแปดสิบเอาเลยไหม
เบียร์เชิญเลย
<laughs> ไอ้คำว่าเราเลยไหมไอ้เราก็กะว่าจะชวนพี่ก็แบกไงเบียร์เชิญเลยโอเคพี่รอแป๊บหนึ่งพี่คอยคุมงาน
หกกระสอบนะ
อ่าหกกระสอบหกกลางทางหรือเปล่าไม่รู้พี่รอดูพี่รอดู
โอเค
โอ้โห
ไหวไหม
ได้อยู่
ลูกที่หนึ่ง
ผมยกทีสองกระสอบได้ไหม
ได้ถ้าไหวนะ
สอง
สามสามอีกสามอีกสาม
สี่ ห้า
อ่าอีกหนึ่งลูก
รอแป๊บหนึ่ง
หกลูกครบเราจะวางเป็นจุดนะ
ไม่เอาพักหายใจแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปวางเป็นจุดนะหกกระมังต่ออาหารหนึ่งถุง
เบากว่าเยอะเลยอ่ะ เฮ้ยชีวิตสบายเลยอ่ะ มา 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 โอเค โอเค พี่เอ๋ไหวเปล่า
ไหวไหว
ไหวเปล่าพี่
หกนะ
<laughs> ไปกันเถอะ จะลื่นขี้เป็ดก่อนไหม ไป
อาหารเป็ดพี่เอเขาก็จะให้ช่วงเจ็ดโมงเช้าและบ่ายสามโมงทุกวันละครับ และก็มีการคำนวณมาแล้วว่าจะให้อาหารต่อตัวเท่าไหร่
ตัวหนึ่งอ่ะผมให้กินหนึ่งร้อยสี่สิบกรัม เพื่อสร้างรังไข่
หนึ่งตัวนี่กินแค่นั้นพอ
ใช่
ใช้ต่อวันเยอะไหมพี่
ตอนนี้ก็คือหกสิบกว่าถุง
หกสิบกว่าถุงต่อวันเก็บไข่ได้เท่าไหร่ฮะ
ครับ สองหมื่นกว่าบาท เก็บไข่วันละหมื่นกว่าใบก็สามหมื่นกว่าบาท
อ๋อมันก็ยังบวกอยู่นะ
บวกสิครับต้องบวก
แล้วมันไม่บวกจะทำทำไมเนี่ย เฮ้ยหอมจริง
ส่วนน้ำก็จะผสมวิตามินบำรุงร่างไข่อัตราส่วน สองขีดต่อน้ำ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลิตรละครับ พี่เอ๋บอกว่าเป็ดไข่ก็ต้องไข่ทุกวันการให้อาหารให้น้ำต้องบำรุงอย่างดี เลี้ยงในสภาพโรงเรือนที่อากาศถ่ายเทดีส่วนมูลเป็ดพี่เขาก็มีวิธีจัดการ
เป็ดเขาก็ถ่ายลงไปถ่ายลงไป
ใช่
ข้างล่างที่เป็นน้ำทั้งหมดเนี่ยมีปลาอีก
ปลา
ปลาอะไร
ครับมีสวายปลานิลยี่สกปลาจีน
ฮะ
ถ้าตกแล้วอ่ะมันไม่กินเลยอ่ะน้ำมันจะเสีย
อ๋อมันเลยต้องมีปลาที่กินหน้าดินไอ้พวกหน้าดินนี้ปลาอะไรบ้างที่
ใช่ มีปลายี่สกปลาจีน
แล้วกินข้างบนล่ะ
ฝึกปลานิลสวาย
กำจัดของเสียจากเป็ดไป
อย่างน้อยก็มาเตรียมพักไว้เพื่อรอ
และก็ได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากปศุสัตว์อำเภอเมืองลพบุรีอีกด้วย
ก็คือบรรยากาศ รอบๆลักษณะ ไอไอไอเดียในส่วนของสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเมืองลพบุรีนะครับได้มาดูแลสุขภาพเป็ดซึ่งเลี้ยงอยู่บนบ่อปลาและมีโรงเรือนล้อมรอบเราจะมาให้ความรู้ในด้านสุขภาพมีการเตรียมการป้องกันโรคเป็นระยะระยะซึ่งห่างกันประมาณสามเดือนเราจะมีหนึ่งเรื่องวัคซีนอหิวาเป็ดไก่และก็เพลกเข้ามาสนับสนุนเพื่อให้เกิดความมั่นใจสำหรับผู้บริโภค
แต่สภาพอากาศก็มีผลต่อไข่เป็ดเหมือนกันนะครับ
พูดถึงความร้อนก็เป็นปัญหากับการออกไข่ของเป็ดเหมือนกัน
เป็นหน้าร้อนเนี่ยเปอร์เซ็นต์การไข่อะต่ำ
ต่อให้ลงมาเล่นน้ำกันอย่างนี้ก็ยังต่ำอยู่
ต่ำต่ำและไข่ฟองเล็ก
โอ้แต่อย่าอย่าว่าแต่เป็ดเลยครับผมว่าอะไรเจอร้อนๆนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันครับผม
แต่ว่ามันก็โชคดีถ้าเกิดราคา ราคาช่วยขึ้นมาก็อยู่ได้
หน้าหนาวไม่มีผลแล้วฮะ
หน้าหนาวผลสูงมาก
ผลสูงนี่คืออะไรผลกระทบสูงหรือผลผลิตสูง
ผลผลิตสูง
อ๋อแล้วไปนึกว่าไข่หดหมดเออ
จาก จากจาก กันยานะ
ฮะ
กันยาถึงกุมภาเนี่ย
ฮะ
เปอร์เซ็นต์การไข่ดีมาก
เรียงจากน้อยไปหามากคือร้อนฝนหนาว
ใช่
และตอนนี้พี่เอ๋ก็ชวนผมมาพื้นที่วางไข่ในโรงเรือน
และสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้คือ
คุยฟางให้มันฟู
ทำให้มันฟูขึ้นมา
ใช่จะได้ไข่ได้เยอะ
พูดง่ายๆว่าเตรียมสถานที่ให้เขามาวางไข่
ใช่
แม่เห็นอย่างนี้ก็เรียกเหงื่อได้พอสมควร เช้านี้มาลุ้นกันว่าจะได้ไข่เป็ดสักเท่าไหร่
คือเมื่อคืนเนี่ยจะบอกว่าที่เราเตรียมไว้เนี่ยเป็ดเขาก็จะเข้ามา
เข้ามา
มาไข่
ใช่เปิดห้องไข่สองทุ่ม
แล้วก็มาอยู่ในเนี้ย
อยู่ในเนี้ย
จนถึงตีห้า สายตาตอนนี้เนี่ยนะฮะสักประมาณสักกี่ฟองดี
ของเรานี้เป็ด สองพันห้าร้อยจะอยู่ที่
ฮะ
หนึ่งพันแปดร้อย กว่าเกือบ หนึ่งพันเก้าร้อย
ฮะ เกือบพันเก้า
ใช่
แตะแตะเกือบสองพัน
เกือบ สองพัน
มาเริ่มเก็บไข่เป็ดกันเลยดีกว่าครับแหม่เกือบ สองพัน ฟองผมว่ามันไม่น้อยเลยนะครับพี่เอ
เยอะมากแต่พอคิดถึงแบบว้ายใบละสามบาทกว่า เก็บไม่อยู่เลยจ้า
เก็บไข่เป็ดทุกเช้าทุกโรงเรือนเป็ด หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัวก็จะได้ไข่เป็ดเฉลี่ยที่ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ฟองทุกวันละครับ
โอเค โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้ ตอนนี้โดยเฉลี่ยต่อวันที่บอกว่าได้หนึ่งหมื่นฟอง
ครับหนึ่งหมื่นฟอง
พี่ขายที่ไหนอะไรยังไง
ตลาดเราจะส่ง ส่งโรงงานไข่เค็มไข่เยี่ยวม้าซึ่งโรงงานเนี้ยที่ผมส่งอยู่ที่สุพรรณ
ฮะ
รับวันหนึ่งหกแสนเจ็ดแสนฟอง
ที่เขารับ
ใช่ใช่ปริมาณเรายังไม่พอส่งเขาเลย
เออ
รอบของการทำกำไรอ่ะมันอยู่ที่เป็ดไข่ลากยาวไข่ได้เท่าไหร่
ฮะ ก็จะคุ้มกว่า
ใช่ไข่ที่เปลือกบางอ่ะ
ฮะ
เขาไปส่งโรงงานขนมไปทำไข่แดงขายไข่แดง
เป็ดสาวเนี่ยเปลือกหนา
ทำไข่เค็มไข่เยี่ยวม้าได้
ได้เป็ดแก่เนี่ยเปลือกบางกลายเป็นว่าได้ทั้งไข่เค็มไข่เยี่ยวม้าแล้วไปขนมด้วยหรือยังไง
ครับ ใช่ใช่ใช่ที่ผมส่งนะ
ฮะ
ยี่สิบสามโลครึ่ง
ฮะ
อยู่ที่สามบาทแปดสิบ ยี่สิบสามโลอยู่ที่สามบาทเจ็ดสิบแล้วก็ยี่สิบเอ็ดโลอยู่ที่สามบาทสามสิบ
ฮะ
ยี่สิบโลที่สามบาทสิบ
โอ้เกินสามบาทหมดเลย
เกินสามบาท
ถ้าผมบอกว่าเฉลี่ยเฉลี่ยมันคือ สามจุดห้า ได้ไหม
อ๋อได้
ก็ขำๆก็วันละแค่หมื่นฟอง
หมื่นกว่าครับ
ก็สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
ก็ห้าหารสองหมื่นกำไรใส่ข้อมือก็มาสักหมื่นห้า
พอ พอเหลือ
พอเลย <laughs> เป็ดปลดระวางเรามาทำอะไรฮะ
เข้าโรงเชือด
โลละเท่าไหร่ฮะ
ขายเป็นตัว
ตัวละ
สี่สิบห้าบาทตอนปลดมันก็ยังมีทุนให้เรามาก้อนหนึ่งเพื่อไปเพิ่มกับเอาเป็ดสาวเข้ามา
อืม รับมาต่อตัวตอนเข้ามาห้าเดือนครึ่งนี่ตัวเท่าไหร่ฮะ
ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบบาท
ก็เพิ่มไปอีกแบบเท่าตัวกว่า
กว่ากว่า
กว่า
ครับ
แต่อย่างน้อยก็ยังมี
ยังมีทุน
มีทุนเดิมอยู่
ใช่ใช่
ค่อยเติม
ใช่
เพราะใจรักใฝ่รู้ปรับตัวเพื่อให้อยู่ได้อย่างมีความสุขแบบสุดๆบนเส้นทางการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เต็มใจอย่างยิ่งครับที่จะบอกว่าพี่เอธานี ทรัพย์มูลคือเกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้ล่ะครับ